ดีสวีดัสครับพี่น้อง สวัสดีลูกสาว ลูกสาวทำมาลัยให้ ขอบคุณเอื้อยฮักทั้งเมืองนอก ขอบคุณอ้ายฮักทั้งเมืองนอก ทั้งเมืองไทยนำนะครับ ขอบคุณพี่น้องป้องปายแฟนคลับ FC ที่มอบมาลัยให้ทีมงาน อันนี้จะเป็นทีมตลกนะครับ ของพี่สาวที่เพิ่นฝากมาให้ แล้วก็มีของนักดนตรีด้วย พี่สาวต่างแดนเพิ่นว่าบ่ออกนามเด้อ เพิ่นว่าเอาแต่ว่าพี่สาวต่างแดนเฉยๆนะครับ พี่สาวต่างแดน FC พ่อหลอย เขียนให้เพิ่นนำเด้อลูกเด้อ อันนี้ก็จะเป็นของอาวสูงบ่นี่
แม่นค่ะ
ของพี่ไซมอนกับพี่สาวต่างแดน แล้วก็พี่ดาริน พี่ดารินนะครับ <coughs> พี่ดารินอุบล พี่ไซมอน USA นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นของอาวสูงเป็นตาซังนะครับนี่ ของพี่ดาริน แล้วก็พี่ไซมอน แล้วก็พี่สาวต่างแดนนะครับ อันนี้จะเป็นทีมตลกนะครับ ทีมตลกผู้ละ 500 คะแนน จากพี่สาวต่างแดนนะครับ นะครับ อ้าว ขอบคุณหลายๆ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเวทีก่อนบาดนี่ ทางนี้ให้ลูกสาวเฮ็ดให้นะครับ แล้วก็มีของนักดนตรีด้วย 1,000 คะแนนนะคะ ขอบคุณพี่สาวหลายๆนะครับเด้อ ขอบคุณพี่ไซมอน USA นะครับ ขอบคุณพี่ดารินนะครับ ทั้งสามท่านด้วยนะครับเนาะ เอา พี่น้อง มื้อนี้เปิดวงหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ ให้กำลังใจทีมงานหนูพาน ให้กำลังใจน้องๆลูกๆ ให้กำลังใจทีมงานจารย์หลอยได้นะครับเด้อนะครับ ปีนี้ปีแรก มาอยู่หมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ปีแรกนะครับ พี่น้องนะ ขอบคุณกำลังใจนะครับ มื้อแลงมาเบิ่งนำกันนะพี่น้องเด้อ ชมฟรีตลอดสอดแจ้งนะครับ ชมฟรีตลอดสอดแจ้ง ปะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งเวทีก่อน ตอนนี้เป็นจังใด ทางหน้างานสดๆ เป็นแนวใด พาไปดูก่อนนะครับ ให้ลูกๆทำอะไรทางนี้ก่อนนะครับ ขอบคุณพี่สาวต่างแดนด้วยนะครับ เอื้อยฮักเอื้อยแพงนะครับ เอา จวด ไปเบิ่งเวทีก่อน เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเวทีก่อนครับ บัดนี้เป็นจังใดในทางด้านเวทีเฮา โอ้ย แดดคัก แดด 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 แพนด้า ทีมงานทางด้านเวที ทางด้านประดับไฟ โอ้ เพิ่นเอาเข้าทางพุ้นเนาะ ทีมไฟประดับเพิ่นเอาเข้าป่องพุ้น ป่องนี่สิเป็นทางหลังเวทีนะครับพี่น้อง เดี๋ยวไปดูหน้าเวทีนะครับ พาพี่น้องมาชมก่อน แต่ว่าแลงสิไลฟ์สดอีกจักรอบอยู่ดอกนะครับ บ่ได้ไลฟ์สดแต่โดนล่ะพี่น้องเอ้ย บ่ค่อยมีเวลาได้ไลฟ์นะครับ แม่นไลฟ์สดพี่น้องก็บ่ค่อยได้เบิ่ง ก็เลยบ่ค่อยได้ไลฟ์นะครับ พี่น้องเพิ่นบ่ค่อยเข้ามาเบิ่งปานใด ไลฟ์สดก็เลยบ่ทันได้ไลฟ์จักเทื่อนะครับ ช่วงนี้ แต่ว่าก็เคยไลฟ์อยู่ตอนเข้ามาที่แรกๆนะครับ ตอนมาวงแรกๆไลฟ์อยู่นะครับ เดี๋ยวเดินไปดูฝั่งด้านนู้นก่อน เมื่อคืนนี่ก็ซ้อมกันจนดึกนะครับ นะครับนี่ครับรถตู้ลำโพงเฮาไฮดรอลิก ติดตั้งเรียบร้อยนะครับทั้งสองฝั่ง นะครับหน้าเวที จอ LED ฉากเชือก ฟืนไฟครบเบิดนะครับมื้อแลงพร้อมจวด นะครับ ฟังทั้งพนกะ ตู้ลำโพงรถไฮดรอลิกคือกัน นะครับ พ่อค้าพ่อขายก็กำลังมาครับ งานชมฟรีนะพี่น้องเด้อบ่ได้เสียค่าบัตรครับไม่มีค่าบัตรครับชมฟรีนะครับงานนี้ นะครับชมฟรีตลอดสอดแจ้ง แต่สังกะสีเอามาอ้อมไว้ซื่อๆนะครับ แต่ว่างานเป็นงานชมฟรีตลอดสอดแจ้งไม่มีค่าบัตร นะครับ ไลฟ์สดก็ไลฟ์สดชมฟรีนะครับนี่ทีมไลฟ์สดเฮา นะครับ ไลฟ์สดให้เบิ่งฟรีทั่วโลกทั่วประเทศ เข้าไปในแฟนเพจหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ เข้าไปในเพจ Facebook นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์แฟนเพจนะครับแล้วก็เข้าไปกดติดตามไว้นะครับเวลาไลฟ์สดมันก็สิเด้งขึ้นมา ครับ ร้านค้าร้านขายห้าวหลายอยู่ตัวทั้งนี้บ่ทันได้มาเบิ่งจักเทื่อ <laughs> พูดอ่ะ สุดหนทางเลย
นี่บ่ได้เกิกเลยไหมคะ
บ่ทันได้เครื่องบ่แม่โอ้
มาอีก
ยังมาอีกอยู่เนาะ
ยังมาอีก
เออมาหลายๆมันจังม่วน <laughs> หมอลำจังสิมีหมู่ได้ไหม <laughs> พูดเครื่องเล่นบักสไลเดอร์น้อยไปทั้งหมดแล้ว นี่ครับพี่น้องหน้าเวทีนะครับ งานฟรีครับงานฟรีไม่เสียค่าบัตรใดๆทั้งสิ้นนะครับพี่น้องฟรีตลอดคืนซอดแจ้งโคโลน้ำกัน
ทำไมเอ๊ะสังกะสีให้คนตื่นละ
เอาสังกะสีมาอ้อมไว้ย่านคนมุดเข้าไปในป่า
มองท่านหนาวอ้อมบ่คะ
บ่น่าจะบ่อ้อมนะครับหรือจังได
ก็อ้อมต่อผู้ข่อยเห็นหมอลำหลุบรอนะ
ทางหน้านี่บ่ได้อ้อมหรอกมั้งครับต้องถามเพิ่นเด้อ ผมว่ามันสิอ้อมแต่ทางพุ่นละมั้งทางป่าพุ่น ย่านงูเหลี่ยมขึ้นมาหาคน <laughs> เพราะว่ามันฟรีเนาะจักสิอ้อมเฮ็ดหยังเนาะ เฮาบ่ได้เก็บบัตร อ้อมไปพ่ออันนี้ซื่อๆที่ทางป่าพุ่น ย่านคนเขาป่า <laughs> นะครับร้านค้าร้านขายก็ มาจับจองกันแล้วนะครับ นี่คือทางเข้างานนะครับก็จะมีช่อ ดอกไฟอยู่ตรงนี้ ติดถนนใหญ่พี่น้องไปมาง่ายนะครับเมื่อแรง มาให้กำลังแรงใจทีมงานหนูพานวิเศษศิลป์เปิดวงเปิดฤดูกาลมือแรกนะครับพี่น้องครับ มือแรกแหกหมานขอบคุณสำหรับแฟนคลับ FC ทางไกลทางไกล นะครับผู้ที่มาได้ก็ขอบพระคุณผู้มาบ่ได้ก็เบิ่งไลฟ์สด นะครับทางแฟนเพจหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์ได้เลยนะครับ สำหรับท่านที่มาไม่ได้จริงๆนะครับผู้ใดอยู่เขตใกล้ๆแถวนี้ก็แวะมาเลยพี่น้องนะครับสอดแจ้งสอดแจ้ง นะครับ ชมฟรีชมฟรี นะครับ นี่ เวทีเฮา สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ แดดคักพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ย สังกะสีเพิ่นอ้อมไว้ อันนี้ซื่อๆ เด้อครับเด้อนี่ บ่แม่นว่าอ้อมให้คนตื่นเด้ อ้อมไว้เพราะมันเป็นป่า หม่องนั้นมันสิเป็นน้ำเป็นหยังนี่ล่ะ ย้านคนตกลงไปในหั่นนะครับ เพราะว่ามันสิเป็นน้ำชื้นนะครับ เพิ่นอาจสิอ้อมมานี่ฮอดพี้ มันจั่งสิดูแลง่าย เพราะว่าผู้ดูแลงาน เจ้าหน้าที่มาดูแลงาน เพิ่นก็จะได้ดูแลง่ายนะครับ มีสังกะสีอ้อมไว้เพิ่นก็ดูแลง่ายนะครับ ทางพี้ก็มีกำแพงแล้วบ่มีปัญหานะครับ ทางนี้ก็อาจสิบ่ได้อ้อมนะครับ เพราะมันเป็นติดถนนใหญ่นะครับ อ้อมสังกะสีนี่คือให้ดูแลง่ายสำหรับท่านที่เจ้าหน้าที่ที่มาดูแลงานนะครับ ก็จะได้ดูแลง่ายๆ นะครับเนาะ มีสังกะสีอ้อมไว้นะครับ โอ้ แดดหลายพี่น้อง ฮ้อนหลายนะครับ สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ข้าแต่ถ่ายทั้งหน้า บ่ได้ถ่ายทั้งเจ้าของจักเทื่อ นี่ครับพี่น้อง สถานที่มื้อแลงนะครับ จัดเต็มนะครับ มาให้กำลังใจทีมงานหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ ปี 2568/2569 นะครับ ฤดูกาลนี้นะครับ สิเป็นจั่งใดมาเบิ่งกันหน้าเวที คันมาบ่ได้อีหลีกะเบิ่งทางไลฟ์สดนะครับ ทางเพจหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ พี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่สาวเอื้อยฮักนะครับ เอื้อยฮักทางเมืองนอกนะครับ พี่สาวเพิ่นว่าบ่ให้ออกชื่อเพิ่นนะครับ ขอบพระคุณหลายๆ สำหรับรางวัลน้ำใจ ถือซะว่าผูกแขนนะครับ มื้ออันเปิดวงนะครับ ผูกแขนจารย์หลอยที่ได้มาอยู่นำหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ พี่สาวเพิ่นก็ให้มาลัยออนไลน์มา รวมไปถึงพี่ไซมอนด้วยนะครับ พี่ไซมอนจาก USA แล้วก็พี่สาวทางอุบลนะครับ พี่ดารินนะครับ พี่ดารินนำนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆ พี่โมบิลก็ว่าสิอันนี้อยู่แลงๆ เพราะนะพี่โมบิลลืมเอิ้น ลืมเอ่ยชื่อพี่สาวข้อยอีกผู้หนึ่งนะ พี่โมบิลนะครับ ก็ว่าเดี๋ยวแลงๆ เด้อ ค่ำๆ เด้อ เดี๋ยวเอื้อยสิโอนอันมาลัยให้อยู่ดอกน้อง ว่าซั่นว่า ขอบพระคุณเด้อพี่โมบิลนำนะครับ ลืมตัวละ เอื้อยข้อยเว้าไว้อยู่นะครับ <clears throat> อ่ะ นั่นล่ะพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็เต็มที่นะครับ สำหรับทีมงานเฮา คือเก่าคือเดิม เดี๋ยวค่ำๆ จักหน่อยก่อนจั่งสิมาไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งนะครับ จารย์หลอยก็ไปนำหมอลำนี่ละ คือเก่าคือเดิม บ่ได้ไปไสดอก <laughs> ที่แรกว่าสิไปเมืองนอกเมืองนาก็บ่ได้ไปดอก มาหมอลำคือเก่า ปีนี้มาสังกัดกับหนูพานวิเศษศิลป์นะครับ เอา จวดจาดฟาดบึ้ม สำหรับคลิปนี้ก็สิขออนุญาตบาดคำเอาส่ำนี้ก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวมื้อแลงจั่งสิมาไลฟ์สดสู่พี่น้องเบิ่งนะครับ ขอบบุญขอบคุณพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม มาเด้อ มื้อแลง มาเด้อ มาเด้อ